หลักสิบประการเพื่อสุขกาอนามัยการนอนหลับที่ดีสำหรับวัยเด็กและวัยรุ่นอายุ1-17ถึงปีการนอนหลับยังมีคุณภาพและเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในวัยเด็กและวัยรุ่นเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนและซ้มแซมส่วนต่างๆที่จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตอย่างสมวัยและมีพัฒนาการที่ดีทั้งทางร่างกายและสมองวัยเด็กและวัยรุ่นที่นอนน้อยเกินไป หรือมากเกินไปจะส่งผลเสียต่อระบบการทำงานต่างๆในร่างกายอาทิมีผลต่อปริมาณฮอร์โมนสำหรับการเจริญเติบโต,ต,ตลดลงทำให้ตัวเตีย้ยสารสื่อประสาทระบบภูมิคุ้มกันรวมถึงระบบประสาทและสติปัญญาส่งผลให้สมาธิสัน้นซึ่มเศรา้าระดับชาวปัญญาลดลงซึ่งเป็นช่วงสำคัญในการพัฒนาการและส่งผลกระทบอย่างมากในอนาคต วัยเด็กและวัยรุ่นแต่และช่วงอายุมีระยะเวลาความต้องการการนอนหลับที่แตกต่างกันอายุ1-2ปีควรนอนเฉลี่ยวันละ12ชั่วโมงอายุ3-5ปีช่วงอนุบาลควรนอนเฉลี่ยวันละ11เชั่วโมงอายุ6-13ปีช่วงประถมควรนอนเฉลี่ยวันละ10ชั่วโมงอายุ14-17ปีช่วงมัธยมควรนอนเฉลี่ยวันละ9้าชั่วโมงในการนอนหลับแต่ละคืน จะเกิดวงจรการนอนหลับและการเปลี่ยนแปลงทางสรีระวิทยาตามระบบของร่างกายขณะนอนหลับเริ่มตั้งแต่ล้มตัวลงนอนหลับตื้นหลับลึกจนถึงช่วงหลับฝันโดยในแต่ละรอบนั้นจะใช้เวลาประมาณ90-110นาทีเพื่อสุขอ,อนามัยการนอนที่ดีในแต่ละคืนควรนอนให้ได้4-5รอบการนอนหลับในวัยเด็กและวัยรุ่น เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากส่งผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ดีทั้งทางร่างกายและสมองจึงจําเป็นต้องปรับพฤติกรรมและชั่วโมองการนอนให้เหมาะสมตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอนตามคำแนะนำหลักสิบป,ประการเพื่อสุขะอนามัยการนอนหลับที่ดีมีดังนี้ 1. ตื่นเช้าออกไปรับแสงแดดและควรรับแสงแดดทั้งในตอนเช้าและตอนกลางวัน 2. ออกกำลังกายกลางแจ้ง 3. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีคาเฟอีนเช่นน้ำอัดลมช็อกโกแลตชากาแฟ 4. ทานอาหารให้ตรงเวลา 5. วางแผนนอนหลับกลางวันในเด็กที่อายุน้อยกว่า6ปี 6. ใส่ชุดนอนที่สบายห้องนอนควรมืดเย็นสงบ 7. เข้านอนตรงเวลา 8. ไม่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนเข้านอนและหลีกเลี่ยงแสงสว่างตอนกลางคืน 9. พยายามนอนและหลับให้ได้ด้วยตัวเอง 10. นอนหลับในระยะเวลาที่เหมาะสมกับอายุประโยชน์ของการมีสุขคอนามัยการนอนหลับที่ดี 1. ช่วยในการเจริญเติบโต 2. เสริมสร้างเนื้อเยื่อต่างๆ 3. ร่างกายได้พักผ่อน 4. ควบคุมรอบเดือน 5. พัฒนากล้ามเนื้อและกระดูก 6. พัฒนาระบบความจำการเรียนรู้สิ่งต่างๆการควบคุมระบบภูมิคุ้มกันการควบคุมอารมณ์และยับยั้งพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำอยากให้ทุกคนมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีดาวน์โหลดคู่มือการนอนหลับเพื่อสุขภาพที่ดีกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามายัยกระทรวงสาธารณาสุข และสมาคมโรคจากการหลับแห่งประเทศไทย